เครื่องตัดสติกเกอร์ทีเนไม่ใช่ว่าจะตัดแต่สติกเกอร์ได้อย่างเดียวฟังก์ชันหลากหลายทั้งวัสดุอุปกรณ์ที่มีคุณภาพสูงจึงไม่แปลกเลยที่ยอดขายจะสูงติดอันดับหนึ่งของโลกมันทำอะไรได้หลายอย่างอีกตั้งมากมายจนคุณต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียวตัดสติกเกอร์ฉลากสินค้าโลโก้ต่างๆตัดเฟรกกร,รมยีรีติดเสือ้อ สติกเกอร์ติดรถแต่งรถงานป้ายต่างๆงานเพ้นงานฉลุกระจกกัดลายแกะสลักต่างๆและอือ่นๆอ,อีกมากมายเครื่องตัดสติกเกอร์พีเน็ตคุณสมบัติคุ้มค่าเกินราคาได้คัดงานเนี้ย ب. มาร์กเล็งกล้องด้วยกล้องซ c ซดีแม่นยำที่สุดตัดคมด้วยใบมีด35อ,องศาตัดยาวได้อย่างต่อเน,นื่องไม่มีจำกัด ไม่ต้องมานั่งเฝ้าของแถมครบคันจัดส่งถึงที่ติดตั้งให้พร้อมสอนใช้งานโดยทีมงานมืออาชีพจากเรา